อ่า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาวเกษียณมีไฟ ใจมีฝันทุกท่าน วันนี้ป้ามีสุข มีเรื่องเม้ามอยเกี่ยวกับวัยเกษียณที่รับรองว่า ฟังแล้วจะต้องร้องอ๋อ และอยากลุกขึ้นมาทำอะไรสนุกสนุกแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยคิด หรืออาจจะคิดแล้ว แต่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง นั่นคือ การลงทุนในตัวเอง เพื่อชีวิตหลังเกษียณที่เปี่ยมสุขและมีคุณค่าค่ะ ว้าย พูดถึงเรื่องเกษียณนี่นะ บางคนก็กลัว บางคนก็กังวลสารพัด ป้าเข้าใจดีค่ะ ว่าความรู้สึกนี้มันเป็นยังไง เหมือนเราเดินมาตลอดชีวิตบนทางหลวงที่คุ้นเคย มีป้ายบอกทางชัดเจน มีจุดหมายปลายทางที่ทำงาน พอจู่ๆวันหนึ่งป้ายเหล่านั้นก็หายไป ทางหลวงก็สิ้นสุดลง เราก็ยืนอยู่กลางทุ่งกว้างที่ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ บางคนพอเกษียณปุ๊บ เช้าตื่นมาก็ไม่รู้จะทำอะไร เหมือนชีวิตมันเคว้งคว้างไปหมด จากที่เคยมีกิจวัตรประจำวัน มีงานให้ทำทุกวัน มีเพื่อนร่วมงานให้เม้ามอย มีเป้าหมายให้วิ่งตาม พอไม่มีแล้วก็เหงาหงอย เหมือนไก่ได้พลอย เอ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> เหมือนนกน้อยในกรงทอง ที่จู่ๆกรงก็เปิดออก แต่ไม่รู้จะบินไปทางไหนดี จะบินไปซ้ายก็กลัวหลง จะบินไปขวาก็กลัวตก ป้าเห็นมาเยอะแล้วค่ะ ทั้งเพื่อนฝูง ญาติสนิทมิตรสหาย บางคนพอเกษียณปุ๊บ สุขภาพก็ทรุดโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้แข็งแรงดี นั่นเป็นเพราะอะไรคะ เพราะจิตใจมันไม่มีไฟ ไม่มีเป้าหมายให้ลุกขึ้นมาทำอะไรไงคะ เหมือนรถที่จอดทิ้งไว้นานๆ ไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์ มันก็ผุพังไปตามกาลเวลา ร่างกายเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าจิตใจไม่กระตือรือร้น ร่างกายก็พลอยเฉื่อยชาตามไปด้วย บางคนก็กังวลเรื่องสุขภาพที่ถดถอย โอ้ยป้า สายตาก็ไม่ดี หูก็ไม่ค่อยได้ยิน จะไปทำอะไรได้ หรือบางทีก็คิดว่า แก่แล้วจะไปเริ่มอะไรใหม่ๆทำไม คือความคิดแบบเดิมๆที่ว่า ทำงานเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น แล้วพอเกษียณก็คือจบเห่ นั่งนั่งนอนนอนรอวันรอคืน แต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะคุณขา ยิ่งคนเราอายุยืนยาวขึ้น เรายิ่งต้องคิดว่าจะใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีคุณค่าและมีความสุขไปอีกหลายสิบปีได้อย่างไงนะคะ ไม่ใช่แค่ประคองชีวิตไปวันๆ เหมือนเรือที่ลอยเคว้งกลางทะเลนะคะ ความกังวลเรื่องการเงินก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่กัดกินใจหลายคน เงินจะพอใช้ไหมนะ ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาจะทำยังไง ลูกหลานจะดูแลเราไหม คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัว ทำให้หลายคนนอนไม่หลับกระสับกระส่าย พาเข้าใจดีค่ะ ว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญ แต่บางทีเราก็มัวแต่กังวล จนลืมไปว่าเรามีทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดอยู่ในตัวเราเอง นั่นคือศักยภาพและประสบการณ์ที่สั่งสมมาทั้งชีวิตค่ะ บางคนก็รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า พอไม่ได้ทำงานประจำแล้ว ก็รู้สึกเหมือนเป็นส่วนเกินของสังคม เหมือนต้นไม้ที่เคยออกดอกออกผลให้ร่มเงา พอถึงฤดูใบไม้ร่วง ใบก็ร่วงหล่นไปหมด เหลือแต่กิ่งก้านที่ดูแห้งแล้ง ป้าอยากให้ทุกคนลองมองใหม่นะคะ นั่นคือการพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวผลิบานอีกครั้งต่างหาก ความเหงา ความเบื่อหน่าย การขาดเป้าหมายในชีวิต สุขภาพที่ถดถอย และความกังวลเรื่องการเงิน เหล่านี้คือก้อนเมฆที่อาจจะลอยมาบดบังแสงอาทิตย์ในชีวิตหลังเกษียณของเราได้นะคะ แต่ป้าจะบอกว่าเรามีร่มและแว่นกันแดดที่จะช่วยให้เราเดินผ่านพายุนี้ไปได้อย่างสบายสบายเลยค่ะ ปัญหาอีกอย่างที่ป้าเจอมาบ่อยๆ คือการสูญเสียตัวตนค่ะ ตลอดชีวิตเราถูกนิยามด้วยตำแหน่งหน้าที่การงาน พอเกษียณปุ๊บ เราก็เหมือนถูกถอดเสื้อคลุมตัวนั้นออกไป บางคนก็รู้สึกว่างเปล่า ไม่รู้ว่าตัวเองคือใคร ถ้าไม่มีตำแหน่งนั้นแล้วค่ะ เหมือนนักแสดงที่เล่นบทบาทเดิมๆมานาน พอละครจบก็ไม่รู้จะกลับไปเป็นตัวเองยังไง ความรู้สึกเหล่านี้มันบั่นทอนจิตใจนะคะ ทำให้เราขาดความมั่นใจ มองไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง แต่ป้าอยากจะบอกว่า ตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่มันอยู่ในหัวใจของเราต่างหากค่ะ มันคือสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราหลงใหล และสิ่งที่เราอยากจะแบ่งปันให้กับโลกใบนี้ค่ะ
ทีนี้มาถึงทางออกที่ป้าอยากจะบอกต่อค่ะ แทนที่เราจะคิดว่าเกษียณคือจุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ต่างหาก เรามาลองปลดล็อกความหลงใหลในตัวเรากันดีกว่าค่ะ ป้ามีสุข ขอแนะนำวิธีง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้เองเลยนะคะ เหมือนเรากำลังจะออกเดินทางผจญภัยครั้งใหม่ในชีวิตค่ะ สำรวจความสนใจและสิ่งที่หลงใหล ลองนั่งเงียบๆในมุมสงบๆของบ้าน อาจจะจิบชาร้อนๆ หรือกาแฟหอมๆ แล้วลองนึกย้อนไปถึงสมัยเด็กๆ หรือช่วงที่ยังไม่เกษียณ เราชอบทำอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ อะไรที่เราทำแล้วรู้สึกเพลินจนลืมเวลา บางทีมันอาจจะเป็นงานอดิเรกเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามไปก็ได้นะ เช่น ชอบอ่านหนังสือ ชอบทำอาหาร ชอบปลูกต้นไม้ ชอบวาดรูป ชอบฟังเพลง หรือแม้แต่ชอบนั่งมองนกมองไม้ ลองเขียน list ออกมาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าไร้สาระ เขียนทุกอย่างที่แวบเข้ามาในหัว เหมือนเรากำลังเขียนสมุดบันทึกความสุขของตัวเอง แล้วลองคิดดูสิคะว่า เราจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นให้กลายเป็นรายได้ หรือสร้างความสุขให้ชีวิตหลังเกษียณได้ยังไง บางทีการทำในสิ่งที่เรารัก อาจจะไม่ใช่แค่รายได้ แต่เป็นคุณค่าทางใจที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ นอกจากจะเขียน list แล้ว ลองคุยกับเพื่อนเก่าๆ หรือญาติพี่น้องที่รู้จักเรามานานดูสิคะ บางทีพวกเขาอาจจะเห็นสิ่งที่เราหลงใหลในตัวเราที่เราเองมองไม่เห็นก็ได้นะ หรือลองย้อนกลับไปดูรูปเก่าๆสมัยเด็กๆ ว่าเราเคยมีความฝันอะไรที่ยังไม่ได้ทำบ้างไหม บางทีความฝันเหล่านั้นอาจจะรอวันที่จะถูกปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่ก็ได้ค่ะ การค้นหา passion ก็เหมือนกับการตามหาขุมทรัพย์ในตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ยิ่งเราขุดลึกเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจอสิ่งมีค่ามากขึ้นเท่านั้น เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดชีวิต การลงทุนที่ดีที่สุดไม่ใช่ในหุ้นหรือพันธบัตร แต่มันคือการลงทุนในตัวคุณเอง ประโยคนี้เด็ดมากเลยค่ะ เหมือนเรากำลังเติมน้ำมันให้กับเครื่องยนต์ชีวิตของเราให้วิ่งไปได้ไกลและเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเข้าคอร์สสั้นๆ ที่ศูนย์ฝึกอาชีพ การไปอบรมเวิร์กช็อปเล็กๆ น้อยๆ ในชุมชน หรือแม้แต่การเป็นอาสาสมัครในเรื่องที่เราสนใจ สมัยนี้มีคอร์สออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลย จะเรียนทำอาหาร เรียนภาษาต่างประเทศ เรียนแต่งรูป เรียนตัดต่อวิดีโอสำหรับทำช่อง YouTube แบบป้า โอ้ยอย่าสารพัดสิ่งให้เลือกเลย เหมือนอยู่ในสวนสนุกเลยค่ะ ยิ่งเราเรียน เราก็ยิ่งมีทักษะและประสบการณ์ใหม่ๆ สมองเราก็จะตื่นตัว ไม่เป็นอัลไซเมอร์ง่ายๆนะคะ เหมือนเรากำลังลับคมมีดให้คมกริบอยู่เสมอ พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในชีวิตค่ะ การเรียนรู้เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ เราสามารถเรียนรู้ได้จากทุกสิ่งรอบตัว จากการอ่านหนังสือพิมพ์ จากการดูสารคดี จากการพูดคุยกับผู้คน หรือแม้แต่จากการสังเกตธรรมชาติรอบตัวค่ะ การเรียนรู้คือการเปิดโลกทัศน์ของเราให้กว้างขึ้น ทำให้เราไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ และพร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ เหมือนเรากำลังปลูกต้นไม้แห่งปัญญาในใจของเราให้เติบโตงอกงามค่ะ บริหารเงินให้ฉลาด นอกจากจะเก็บเงินแล้ว เราต้องคิดถึงการสร้างรายได้เสริมด้วยนะคะ เหมือนเรากำลังปลูกต้นไม้แห่งรายได้ให้งอกเงยขึ้นมาอีกหลายต้น อาจจะลองหางานพาร์ทไทม์ที่ใช้ทักษะที่เรามีอยู่แล้ว เช่น เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทเล็กๆ หรือเป็นฟรีแลนซ์รับงานที่เราถนัด หรือแม้แต่เปลี่ยนงานอดิเรกให้กลายเป็นธุรกิจเล็กๆ เช่น ทำขนมขาย ปลูกผักออร์แกนิกขาย ทำของแฮนด์เมด ที่สำคัญคือการเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับทำในสิ่งที่หลงใหลและงานอดิเรกในวัยเกษียณ เหมือนเราตั้งงบประมาณความสุขให้ตัวเองไงคะ จะได้มีเงินไปเที่ยว ไปทำกิจกรรมที่ชอบได้อย่างสบายใจไร้กังวล ไม่ต้องมานั่งคิดเล็กคิดน้อยทุกครั้งที่จะใช้เงิน เหมือนเรากำลังลงทุนในความสุขของตัวเองในระยะยาวค่ะ การวางแผนการเงินในวัยเกษียณไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อนะคะ แต่มันคือการสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับตัวเอง เหมือนเรากำลังสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งเพื่อปกป้องความสุขของเราในอนาคต ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินดูบ้างก็ได้ค่ะ หรือจะศึกษาด้วยตัวเองจากหนังสือหรือคอร์สออนไลน์ก็ได้ สมัยนี้มีข้อมูลให้เรียนรู้เยอะแยะไปหมดเลย ขอแค่เราตั้งใจจริง และอย่าลืมเผื่อเงินไว้สำหรับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันด้วยนะคะ เช่น ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าซ่อมแซมบ้าน เพราะชีวิตมันไม่แน่นอนเหมือนสภาพอากาศบ้านเรานี่แหละค่ะ หลับตาลงช้าๆ แล้วลองจินตนาการถึงชีวิตเกษียณในฝันของคุณดูสิคะ ปล่อยใจให้สบายๆ เหมือนลอยอยู่ในก้อนเมฆนุ่มๆ คุณอยากตื่นเช้ามาเจออะไร อยากไปเที่ยวที่ไหน อยากทำกิจกรรมอะไรบ้าง อยากใช้เวลากับใคร บางคนอาจจะอยากไปเที่ยวรอบโลก บางคนอยากปลูกผักทำสวนเล็กๆหลังบ้าน บางคนอยากใช้ชีวิตอยู่ริมทะเล ฟังเสียงคลื่น หรือบางคนอาจจะอยากย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดที่สงบสงบอากาศดีๆ ลองเขียนออกมาเป็นภาพ หรือว่าเป็นแผนที่ชีวิตเลยก็ได้นะคะ ยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีเป้าหมายในการเดินไปถึงสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นเท่านั้น เหมือนเรากำลังวาดภาพอนาคตที่สดใสของตัวเอง และเมื่อภาพนั้นชัดเจน เราก็จะมีพลังที่จะลงมือทำเพื่อให้มันเป็นจริงได้ค่ะ การวางแผนเรื่องที่อยู่อาศัยก็สำคัญนะคะ บางคนอาจจะอยากปรับปรุงบ้านเดิมให้เหมาะกับวัย บางคนอาจจะอยากย้ายไปอยู่บ้านหลังเล็กๆที่ดูแลรักษาง่าย หรือบางคนอาจจะอยากไปอยู่บ้านพักคนชราที่มีกิจกรรมให้ทำเยอะๆ ก็ได้ค่ะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความสุขของเราเป็นที่ตั้งค่ะ นอกจากเรื่องกิจกรรมและที่อยู่อาศัยแล้ว อย่าลืมเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ การมีเพื่อนฝูง มีครอบครัวที่ดีคอยอยู่เคียงข้าง จะช่วยเติมเต็มชีวิตของเราให้มีความสุขมากขึ้นค่ะ ลองหากิจกรรมที่ทำร่วมกับคนรัก หรือเพื่อนสนิทดูสิคะ เช่น ไปออกกำลังกายด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน หรือแค่มานั่งจิบกาแฟคุยกันก็มีความสุขแล้วค่ะ การดูแลสุขภาพกายและใจก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการทำสมาธิ จะช่วยให้เรามีพลังงานที่จะใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างเต็มที่ค่ะ
เรื่องนี้ป้ามีสุขขอเมาส์ถึงคุณลุงข้างบ้านป้าเลยค่ะ ลุงแกชื่อลุงสมศักดิ์ แกเป็นอดีตผู้จัดการธนาคารใหญ่โต มีลูกน้องเป็นร้อยเป็นพันคน พอเกษียณมาใหม่ๆ ลุงแกก็นั่งหน้าเหี่ยวอยู่แต่ในบ้าน บ่นว่าเบื่อไม่มีอะไรทำ จากที่เคยตื่นเช้าไปทำงาน แต่งตัวเนียบทุกวัน พอเกษียณก็ใส่แต่เสื้อยืด กางเกงขาสั้น นั่งดูทีวีทั้งวัน บางทีก็เห็นแกถอนหายใจเฮือกใหญ่ๆ เหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ป้าก็ไปชวนแกมานั่งคุย ลุงขา ลุงก็เก่งเรื่องการเงินนี่นา ทำไมไม่ลองเอาความรู้ไปช่วยคนอื่นดูบ้างล่ะคะ ตอนแรกลุงแกก็ทำท่าทีไม่ค่อยอยากทำ โอ้ย ป้าเอ้ย แก่แล้วจะไปทำอะไรได้ ความรู้มันก็เก่าแล้ว ลุงแกพูดเสียงอ่อยๆ เหมือนคนหมดอาลัยตายอยาก ป้าก็บอกว่า โถลุง คิดซะว่าเอาความรู้ไปช่วยให้คนอื่นไม่ต้องเป็นหนี้เหมือนลุงตอนหนุ่มๆก็ได้นะ ป้าแอบแซวแกไปนิดหน่อย แกก็หัวเราะออกมาได้นิดนึง ป้าก็บอกต่อว่า ลุงคะ ความรู้ของลุงมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขนะ แต่มันคือประสบการณ์ชีวิตที่ลุงเจอมาทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย ลุงรู้ว่าคนเราควรจะบริหารเงินยังไงให้ไม่ลำบากตอนแก่ นี่แหละคือสิ่งที่มีค่าที่สุด ป้าก็เลยแนะนำให้ลุงแกไปเป็นอาสาสมัครสอนการวางแผนการเงินให้กับชาวบ้านในชุมชนเล็กๆที่วัดใกล้บ้าน เริ่มแรกก็มีคนมาฟังไม่กี่คนหรอกค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นป้าๆยายๆที่อยากรู้เรื่องเงินเงินทองทอง ลุงแกก็เริ่มสอนแบบง่ายๆไม่ใช้ศัพท์ยากๆมีตัวอย่างประกอบแถมยังเล่าเรื่องสนุกมีอารมณ์ขัน ค่อยๆสอนไปเรื่อยๆจากสัปดาห์ละครั้งก็กลายเป็นสัปดาห์ละสองครั้งเพราะมีคนอยากมาเรียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีอยู่ครั้งหนึ่งมีคุณยายคนหนึ่งมาปรึกษาลุงสมศักดิ์ ว่าแกถูกหลอกให้ลงทุนในแชร์ลูกโซ่จนหมดตัว ลุงแกก็รับฟังอย่างตั้งใจค่ะแล้วก็ให้คำแนะนำอย่างใจเย็นค่อยๆอธิบายถึงความเสี่ยงแล้วก็ช่วยคุณยายหาทางออกเท่าที่จะทำได้ จากวันนั้น คุณยายคนนั้นก็กลายเป็นลูกศิษย์คนสำคัญของลุงสมศักดิ์เลยค่ะ คอยช่วยลุงจัดเตรียมเอกสารบ้างช่วยประชาสัมพันธ์บ้าง ตอนนี้ลุงสมศักดิ์แกกลายเป็นอาจารย์ใหญ่ด้านการเงินประจำหมู่บ้านไปแล้วค่ะ มีคนจากหมู่บ้านอื่นมาขอให้ไปสอนด้วยแถมยังมีรายได้เล็กๆน้อยๆจากการเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรู้จักอีกด้วยนะ ลุงแกบอกว่า ป้าเอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าชีวิตหลังเกษียณจะมีความสุขและมีคุณค่าได้ขนาดนี้ จากที่เคยคิดว่าตัวเองหมดประโยชน์และ ตอนนี้รู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่เลย เห็นไหมคะว่า แค่เราลองปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราแค่กล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้จริงๆค่ะ ลุงสมศักดิ์แกไม่ได้แค่สอนเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แต่แกกำลังส่งต่อความหวังและกำลังใจให้กับคนอื่นๆด้วย เหมือนแกกำลังปลูกต้นไม้แห่งความรู้ให้งอกงามในใจของคนในชุมชนเลยค่ะ และการให้ก็คือการได้รับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจริงๆค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ป้ามีสุขอยากจะเล่าให้ฟังคือเรื่องของคุณป้าสายรุ้งค่ะ คุณป้าสายรุ้งแกเป็นอดีตครูสอนภาษาไทยค่ะ พอเกษียณมาใหม่ๆแกก็รู้สึกเหงามากเพราะไม่มีนักเรียนให้สอนไม่มีเพื่อนร่วมงานให้คุย แกก็มาปรึกษาป้ามีสุขว่า ป้ามีสุขคะป้าไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วค่ะชีวิตมันว่างเปล่าไปหมดเลย ป้าก็เลยบอกแกไปว่า ป้าสายรุ้งคะความรู้ของป้าไม่ได้หายไปไหนนะคะมันยังอยู่ในตัวป้าเสมอ ลองเอาความรู้ไปแบ่งปันให้คนอื่นดูสิคะ ตอนแรกแกก็ไม่มั่นใจค่ะใครจะมาเรียนกับป้าแก่ๆอย่างป้าล่ะคะ ป้าก็บอกว่าโถป้า คนสมัยนี้เขาอยากเรียนภาษาไทยกันเยอะแยะไปหมดเลยนะ โดยเฉพาะเด็กๆที่เกิดเมืองนอกหรือว่าคนที่อยากจะเรียนภาษาไทยมาทำงานในเมืองไทย ป้ามีสุขก็เลยแนะนำให้คุณป้าสายรุ้งลองเปิดคอร์สสอนภาษาไทยออนไลน์เล็กๆดูค่ะ เริ่มแรกก็มีนักเรียนแค่ไม่กี่คนละค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานของเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศ แต่คุณป้าสายรุ้งแกสอนสนุกมากค่ะ มีเทคนิคการสอนที่ไม่เหมือนใคร แถมยังใจดีและเป็นกันเอง พอสอนไปเรื่อยๆ ก็เริ่มมีคนบอกต่อกันปากต่อปาก จนตอนนี้คุณป้าสายรุ้งมีนักเรียนจากทั่วโลกเลยค่ะ คุณป้าสายรุ้งบอกป้ามีสุขว่า ป้ามีสุขคะ ป้าไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตหลังเกษียณจะมีความสุขได้ขนาดนี้ ป้าได้สอนในสิ่งที่ป้ารัก ได้เจอผู้คนใหม่ๆ ได้เห็นนักเรียนของป้าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นความสุขที่ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่า แค่เรากล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ กล้าที่จะลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ชีวิตหลังเกษียณของเราก็สามารถเต็มไปด้วยความสุข ความหมายและคุณค่าได้จริงๆค่ะ เหมือนเรากำลังเปิดประตูบานใหม่สู่โลกที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วป้ามีสุขก็อยากจะชวนทุกท่าน มาเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้ถึงวันเกษียณแล้วค่อยมานั่งคิดนะคะ เพราะเวลาไม่เคยรอใครค่ะ เหมือนเรากำลังจะออกเดินทางไกล ถ้าไม่เตรียมตัวให้พร้อม ก็อาจจะไปไม่ถึงจุดหมายที่ตั้งใจไว้ <laughs> ป้าอยากให้ทุกคนลองทำตามขั้นตอนง่ายๆเหล่านี้ค่ะ เริ่มสำรวจการเงินของตัวเอง ลองนั่งทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูสิคะ ว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้าง มีเงินเก็บเท่าไหร่ มีหนี้สินเท่าไหร่ แล้วลองประมาณการค่าใช้จ่ายในวัยเกษียณดูค่ะ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะคะ แค่ให้พอเห็นภาพรวม เหมือนเรากำลังส่องกระจกดูตัวเองให้ชัดๆว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ถ้ายังไม่มีเงินเก็บมากพอ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ค่อยๆเริ่มต้นทีละนิดทีละหน่อย เหมือนเรากำลังหยอดกระปุกออมสินทุกวัน เดี๋ยวก็เต็มเองค่ะ ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน หรืออ่านหนังสือเกี่ยวกับการวางแผนการเงินสำหรับวัยเกษียณดูบ้างก็ได้นะคะ ความรู้คือพลังนะคะ ยิ่งเรารู้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งวางแผนชีวิตได้ดีขึ้นเท่านั้น วางแผนสร้างรายได้หลังเกษียณ ลองคิดดูว่าเราจะมีรายได้มาจากไหนบ้าง นอกจากเงินบำนาญหรือเงินเก็บ ลองมองหาโอกาสจากสิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราชอบ หรือสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม บางทีอาจจะเป็นงานอดิเรกที่เราทำเล่นๆมาตลอด เช่น ทำอาหารเก่งก็เปิดร้านเล็กๆขายออนไลน์ หรือถักไหมพรมสวยๆ ก็เอาไปขายตามตลาดนัด หรือแม้แต่รับจ้างดูแลสัตว์เพลียงก็ได้นะคะ ขอแค่เราเปิดใจและมองหาโอกาสค่ะ อย่ามองข้ามทักษะชีวิตที่เรามีนะคะ บางทีการเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรุ่นใหม่ในเรื่องที่เราเชี่ยวชาญ ก็สามารถสร้างรายได้และคุณค่าให้กับเราได้เช่นกัน เหมือนเรากำลังส่งต่อคบเพลิงแห่งปัญญาให้กับคนรุ่นหลัง เริ่มค้นหา passion และพัฒนาทักษะ นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ลองทำในสิ่งที่สนใจ สิ่งที่ทำแล้วมีความสุข ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ ขอแค่ได้ลองทำก็พอนะคะ เหมือนเรากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขในใจของเราเอง อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อน เช่น ถ้าชอบอ่านหนังสือ ก็ลองเข้ารวมชมรมคนรักหนังสือ ถ้าชอบทำอาหาร ก็ลองเข้าคอร์สทำอาหารสั้นๆ หรือถ้าอยากเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ก็ลองหาคอร์สออนไลน์ฟรีๆมาเรียนดูก็ได้นะคะ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ ทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง ขอแค่เรามีความสุขในสิ่งที่เราทำก็พอแล้วค่ะ เหมือนเรากำลังเต้นรำในจังหวะของตัวเอง ไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นจะเต้นยังไง <laughs> จำไว้นะคะว่า ชีวิตหลังเกษียณไม่ใช่จุดจบของความฝัน แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็นอย่างแท้จริงค่ะ เหมือนเรากำลังเปิดบทใหม่ของหนังสือชีวิต ที่เราสามารถเขียนเรื่องราวของเราเองได้อย่างอิสระและสวยงามที่สุด ถ้าฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกใช่เลยป้า หรือมีข้อคิดเห็นอะไร อยากแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ป้ามีสุขจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ เรามาสร้างชุมชน เกษียณมีไฟใจมีฝันให้แข็งแรงไปด้วยกันนะคะ แล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ให้ป้ามีสุขด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเยอะๆเลยค่ะ แล้วถ้าอยากให้เพื่อนๆหรือญาติๆได้ฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ ก็แชร์คลิปนี้ไปให้พวกเขากันได้เลยค่ะ เชื่อป้าเถอะค่ะว่ามีอีกหลายคนที่กำลังรอฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้อยู่ สุดท้ายนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเกษียณมีไฟใจมีฝัน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ และเรื่องราวดีๆจากป้ามีสุขนะคะ ถ้าเนื้อหามีประโยชน์ และอยากสนับสนุนให้ป้ามีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป สามารถร่วมสนับสนุนได้ที่ลิงก์ Buy Me a Coffee ในช่องคำอธิบายคลิป ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ